เรามาดูเบื้องหลังการทำงานในแต่ละขั้นตอนกันบ้างนะครับ แต่ละคนนะของนักเรียน RERI ในคลาสพี่นะครับ ว่าเราทำงานกันยังไงบ้างครับ แต่ละคนถึงออกมานะครับ ในเรื่องของกระบวนการแก้ไขปัญหาทีนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เคสของน้องหลังเมื่อกี้นะครับ ของคุณลินนะครับ หลังนี้นะ เห็นไหมเขาส่งเคสมาให้พี่ช่วยวิเคราะห์ช่วยแก้ไขนะครับนะครับ ลองดูนะให้เช็คแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ข้อมูลเป็นยังไง สเก็ตแบบแล้วให้ ให้น้องเขากลับไปเช็คที่ดูดูที่หน้างานว่าแต่ละจุดเนี่ยช่างก็ทำงานตรงกับที่พี่บอกหรือเปล่านะครับ อันนี้เห็นไหม มีวาดให้ดูด้วยนะครับอ่าน้องเขากลับไปเช็คดูนะว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยขอระยะแบบนี้นะเอ้ยตรงไหนมันน่าจะผิดนะเอ้ยโอกาสที่จุดรั่ว มีตรงไหนบ้างเอาลอง เช็คดูขอข้อมูลห้าข้อนี้ด้วยครับอ่าส่งกลับเข้าไปนะครับอันนี้ขั้นตอนในเรื่องของ ในไลน์กลุ่มของนักเรียน RERI นะครับที่เรา ลงหน้างานกันแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาระดมความคิดกันนะครับ ช่วย support เต็มที่อ่านี่เห็นไหม มีวิธีการแก้ปัญหานะครับช่วยคอมเมนต์งานช่วยตรวจงานให้นะครับปัญหาหน้างานของแต่ละคนช่วยสเก็ตให้ว่ามันควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะเห็นไหมครับเหมือนที่พี่บอกอธิบายเมื่อกี้เลยใช่ไหมอ่าเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับของเคสนักเรียนอันนี้ก็เป็นเรื่องท่อข้อแรกนะครับ ลองไปเช็คตรวจจุดตรงนั้นก่อนนะหนึ่ง สอง สามลองเช็คตรงนี้ก่อนว่าจุดไหนกันแน่ที่เป็นสาเหตุให้น้องที่เป็นนักลงทุนนะครับนักเรียนในคลาส RERI อ่าเป็นงานคุณปาล์มใช่ไหมเมื่อกี้คุณปาล์มก็เข้ามานะครับอลองกลับไปเช็คดูนะว่า สาเหตุจริงๆแล้วมันมาจากจุดไหนกันแน่แล้วเราจะได้แก้ไขให้ตรงจุดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พี่คอมเมนต์แล้วก็เป็นสิ่งที่พี่ช่วยเหลือนักเรียนในคลาสนะครับกลับไปให้ช่วยทำงานให้เร็วขึ้นแล้วก็จะด้วยจะได้ช่วยแก้ไขงานให้ตรงจุดนั่นเองนะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นของน้องอีกคนหนึ่งนะครับช่วยปรับแบบช่วยสเก็ต แบบให้ช่วย คิดให้ช่วยวิเคราะห์ตัวแบบให้นะครับทำงานร่วมกันนะครับน้องก็จะได้ มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นแล้วก็จะได้ความรู้ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้นะครับนักเรียนในคลาส RERI เนี่ยมีอยู่ประมาณแปดสิบคน แปดสิบเอ็ดคนละ ปัญหาของหนึ่งคน พอพี่แก้กลับไปเนี่ย อีกแปดสิบคนก็จะรู้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับมีความรู้ที่มากขึ้นมีประสบการณ์ที่มากขึ้นเห็นไหม อธิบายครั้งเดียวให้กับคนคนหนึ่งฟังเนี่ยทุกคนก็จะได้เข้าใจแล้วก็ รู้กันหมดเลยนะครับตรงนี้เนาะมีเรื่องของการปรับฟังก์ชันภายในบ้านด้วยนะครับแนะนำนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างแล้วมันมีจะเกิดประโยชน์ยังไงบ้างตรงนี้เห็นไหมช่วยแก้ไขให้นะครับปรับแบบช่วยแนะนำให้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันควรจะเป็นแบบนี้ดีกว่านะมันน่าจะออกมาดูดีนะดูสวยนะนะครับ ทุกคนก็จะได้เรียนรู้กันนะครับตรงนี้นะเห็นไหมวิธีการทำงานในกลุ่มของเรานะครับตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยแล้วก็ช่วยให้งานไปเร็วนะครับไม่ต้องมาเสียเวลานั่งปวดหัวเองแล้วไม่รู้ว่ามันออกมาดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับไอเดียต่างๆก็มาจาก ประสบการณ์ของพี่ที่ได้เจอมานะครับแล้วก็เอามาใส่ในแบบของน้องๆนักลงทุนทุกคนนะครับทีนี้ทุกคนรู้ไหม หลังจากที่เราปรับแก้กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีเบื้องหลังความสำเร็จ ทุกคนในที่นี้นะครับ หลายๆคนนะครับ น่าจะรู้จักแล้วนะครับว่า รุ่นพี่ของเราที่ในวงการนะครับ มีใครกันบ้างใช่ไหมที่มีฝีมือหรือที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆในเรื่องของการปรับปรุงบ้าน การรีโนเวทบ้าน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่พี่ <laughs> พี่ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของใครกันบ้างนะครับ ที่เรามีวิธีการทำงาน ที่แบบ เต็มที่นะครับ ช่วยเหลือเต็มที่เลย การแก้ปัญหาครั้งนี้นะครับเหมือนกับบ้านของน้องเพลิร์นใช่ไหมเมื่อกี้อ่าน้องเพลิร์นเข้ามาแล้วนะครับ น้องเพลิร์นแชร์แล้วเนี่ยบ้านของน้องเพลิร์นเนี่ย แก้ปัญหากันวันต่อวันเลยนะครับ ส่ง ส่งไอเดียมาส่งแบบมาวันรุ่งขึ้นก็จะได้คำตอบไปเรียบร้อยแล้ว สามารถไปต่อยอดจัดการคุยกับช่างต่อหรือดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับ รวดเร็ว นะครับ ใส่ไอเดียให้กันเต็มที่ไม่มียั้งไม่มีกั๊กด้วยอ่าตรงนี้นะครับเอามาดูกันนะครับ เบื้องหลังความสำเร็จ พี่ได้ อยู่ เบื้องหลังและได้ช่วยเหลือน้องๆนักลงทุนคนไหนมาบ้าง เดี๋ยวลองดูกันครับ อ่ามีใครไม่รู้จักบ้าง พระเอกของเรานะครับ เพจอะไรครับ รักศาสตร์ Property บ้านรีโนเวทสระบุรีนั่นเองเห็นไหม พี่รักของน้องๆหลายๆคนนะครับ ฝีมือพัฒนามากคุณรักเก่งมากๆนะครับ ตอนนี้เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะในเรื่องของการทำคลิปการสร้างแบรนด์ต่างๆนะครับอ่าคนต่อไป คุณพานุนะครับ บ้านรีโนเวทพร้อมอยู่ by พานุเห็นไหมอันนี้พี่ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการปรับแก้แบบในเรื่องของการกระบวนการแก้ปัญหาการออกแบบต่างๆ นั่นเองนะครับ ที่ได้สร้างผลงานหรือทำมีงานตกแต่งออกมาได้สวยงามมากขนาดนี้นะครับอ่า นะครับ บ้านรีโนเวทพร้อมอยู่ by พานุอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ คนนี้อ่ารอๆแบบนี้แหละนะครับ หวังว่าทุกคนก็คงจะรู้จักกันนะครับเห็นไหมน้องๆหลายคนก็คงจะรู้จัก นะครับ เสี่ยแท่งของเรานั่นเอง อันนี้อ่า อุดมสุขโฮมนะครับ อ่าใครไม่รู้จักบ้าง น้องลินนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นนักเรียนในคลาสด้วยเหมือนกันนะครับ น้องลินก็พัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยนะครับ แล้วแต่ความสามารถความชอบของแต่ละคนนะครับ พี่ก็อยู่เบื้องหลังให้สำหรับน้องลินนะครับอ่ามาดามพัดเมื่อกี้มาดามพัดมารายงานแล้วนะครับ มาดามพัดคนขายบ้านรีโนเวทบ้านมือสองสุราษฎร์ธานีนั่นเอง มาดามพัดก็ทำแบบขึ้นสวยขึ้นทุกวันทุกคืนเลยนะครับ คนก็สวยบ้านก็สวยเห็นไหมเริ่มงานเยอะแล้ว เริ่มจะขยายฐานแล้วตอนนี้นะครับ ใครที่ ยังไม่มั่นใจลองถามรุ่นพี่ของเราดูนะครับที่เขาเก่งๆดังๆกันนะว่าแต่ละคนลองดูผลงานของแต่ละคนเข้าไปดูในเพจของแต่ละคนได้เลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือตัวแบบบ้านออกมาเนี่ยมีความสวยงามมีความน่าสนใจ มีเอกลักษณ์ มากขนาดไหนนะครับและพี่ช่วย support หรือเราทำงานร่วมกันกับน้องๆนักลงทุนแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างใครรู้จักคนไหน ลองสอบถามได้เลยนะครับต่อไป ใครครับน้องปวีณานะครับอ่าปวีณา Property คนนี้ก็อยู่สุราษฎร์เหมือนกันน้องปวีณาน้องกุ้งนั่นเองครับคนนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับฝีไม้ลายมือในเรื่องของการตกแต่งการออกแบบคนนี้ก็ไม่น้อยหน้าคนอื่นทุกคนลองดูนะแต่ละคนเพจแต่ละเพจของแต่ละคนนะครับตอนนี้แบบสุดๆกันทั้งนั้นเลยทุกคนมีแบรนด์ที่ชัดเจนมีเอกลักษณ์งานตกแต่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยแต่ละคนแบบไม่ไม่ยอมแพ้กันเลยนะครับสู้กัน สุดๆเลยนะครับอ่าต่อไปน้องกุ้งนะครับ ดับเบิลยู เอ บ้านรีโนเวทสายมูอยู่แล้วรวยน้องกุ้งอยู่กรุงเทพนะครับตอนนี้ก็เป็นมาดามกุ้งอีกคนแล้วนะครับมีหลากหลายธุรกิจมากเลยน้องกุ้งจะทำเกี่ยวกับสายบ้านสไตล์ luxury นะครับตอนนี้เริ่มทำบ้านหลังใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้มีงานที่น่าสนใจ ไม่แพ้กันเลยนะครับกับคนอื่นต่างคนแบบไม่ยอมกันเลยนะครับงานออกแบบของแต่ละคน อันนี้ ใครไม่รู้จักบ้างใครไม่รู้จักนี่บอกว่าเชยบ้างเลยนะมีคนติดตามเยอะมากนะครับ บ้านของเอ่อเพจของน้องมุกและน้องเบลนั่นเองเห็นไหม มีคนติดตาม สองหมื่นห้าพัน ทำออกมาทุกหลังคนแย่งกันซื้อทุกหลังมีเอกลักษณ์แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองมากแบบมูจิมินิมอลกันเลยนะครับ ใครที่ ไม่เชื่อลองเข้าไปติดตามเพจคุณก็มีบ้านได้นะครับเพจนี้ดังได้ออกรายการทีวีด้วยอ่า นะครับบ้านแบบละมุนมากเลยคนนี้นะครับแต่ละคนก็จะมีสไตล์ รูปแบบการตกแต่งหรือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคนกันเลยนะครับตรงนี้ อ่าน้องยุ้ยนะครับ ปานทิพย์ Property บ้านคอนโดมือสองเห็นไหม แต่ละคนนะครับสุดๆกันทั้งนั้นเลยทั้งสวยทั้งเก่งนะครับเพจออกมาดูดีมีการสร้างแบรนด์ภาพลักษณ์ของตัวเองได้อย่างชัดเจนนะครับบ้านออกมาที่ตกแต่งแต่ละหลังแต่ละหลังออกมาก็น่าสนใจนะครับน่าติดตามมากเลยอ่าน้องเพลินครับอ่ามาแล้วบ้านน้องเพลิน เพลินบ้านสวยนั่นเองลองดูนะครับบ้านหลังล่าสุดเป็นแบบไหนรู้สึกว่าทยอยขายออกไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมอ่านะครับทั้งงานตกแต่งภายในฝีมือก็พัฒนาขึ้นไปหลายๆคนนะครับแบบไม่หยุดอยู่กับที่นั่นเอง นะครับยิ่งได้พี่มาช่วยในเรื่องของการออกแบบด้วยการตกแต่งด้วยแล้วก็เรื่องของการปรับฟังก์ชันให้ด้วยนะครับยิ่งเน้นจุดขาย ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวบ้านข้างๆเนี่ยอาจจะต้องแบบถอยไปเลยนะครับตรงนี้ คุณขิมนะครับ Kimberly Property ครับ บ้านมือสอง คอนโดมือสอง ทำเลดี กรุงเทพ by Kimberly Property นะครับ ลองเข้าไปติดตามในเพจดูนะครับ บ้านสวยละมุน เอ พี เอ Real Estate บ้านและคอนโด รีโนเวทใหม่นะครับ อ่า ของ ซีอาร์ตี้ และน้องแอปนั่นเอง เห็นไหม มีใครรู้จักบ้างครับ สองคนนี้ลองเข้าไปติดตามดูนะครับ ทำอสังหาหลายอย่างมากเลย ตอนนี้ไปไปหลายๆแนวมากนะครับ ลองเข้าไปติดตามดูได้นะครับ ผลงานสวยๆ ดีๆ ของแต่ละคนมีคุณภาพด้วยนะครับ People Property นะครับ คุณศักดิ์นั่นเองอยู่ที่ชลบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาแรงมากครับ ทำบ้านหลังแรกก็ปังเลย คนแชร์รู้สึกว่าเกือบ สามร้อย แชร์นะครับ พอเขาลงมาครั้งหนึ่งเนี่ย รู้สึกปังมากคนนี้นะครับ อ่า น้องหนูนานะครับ คนนี้ก็ตกแต่งสวย มีคนลูกค้าแย่งรอกันซื้อนะครับ ทำบ้านไม่ทันเลยตรงนี้ บ้านรีโนเวทสวยบ้านพร้อมอยู่ by ด็อกเตอร์ นาโอมินะครับ Property นั่นเองน้องหนูนานะครับ ลองเข้าไปติดตามในเพจดู ตกแต่งแบบจัดเต็มมากนะครับ ไม่รู้จัดสรรงบกันมาได้ยังไงนะครับ โอ้โห มีเงินเหลือมาก ตกแต่งทุ่มได้ขนาดนี้นะครับ เหมือนกับทำออกมาแล้วเหมือนบ้านใหม่หมดทั้งหลังเลยนะครับ น่าอยู่อบอุ่นมาก ทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เศษส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ของนักเรียนทั้งหมดนะ ถ้า ถ้าเอามาให้ดูทั้งหมดเนี่ยน่าจะยาวนะครับ อันนี้แค่คั่นมาส่วนหนึ่งเดี๋ยววันหลังถ้ามีจังหวะดีๆ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันอีกนะครับ และเดี๋ยวจะนำผลงานของน้องๆนักลงทุนที่อยู่ในคลาสของพี่มาให้ดูกันด้วยนะครับ ว่าแต่ละคนฝีไม้ลายมือหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ พอถึงขั้นนี้แล้วคุณคิดว่าทำไมนะครับ เกิดข้อสงสัยไหมว่าทำไมคุณคิดว่าทำไมทุกคนเนี่ยถึงต้องมาอยู่ตัวอยู่ในคอร์สเนี่ยเขาเก่งกันไหม เขามีฝีมือกันขนาดไหนครับ ทำไมถึงให้ความสำคัญกับคอร์สนี้ด้วยครับ และเขามองเห็นอะไรที่แตกต่างไปจากคุณหรือเปล่า เห็นไหม ลองถ้ามีโอกาสได้เจอน้องๆที่พี่บอกนะครับ น้องๆนักลงทุนเนี่ย อาจจะลองเข้าไปสอบถามดูก็ได้นะ พี่มีแนวคิดยังไงบ้าง พี่คิดว่ามันมีความคุ้มค่า มีความสำคัญ มีความจำเป็นกับพี่มากขนาดไหนนะครับ เรารู้ระดับนี้แล้วเราควรจะหาความรู้เพิ่มเติมหรือเปล่า หรือเราควรจะเพิ่มเติมในจุดไหนบ้าง หรือมีสิ่งไหนบ้างที่พี่คิดว่าพี่ยังไม่รู้ หรือพี่มีความจำเป็นมากที่ที่ต้องอาศัยผู้ช่วย หรืออาศัยเครื่องมือที่ดี หรืออาศัยคนที่มีประสบการณ์นั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ ใครที่สนใจ